ในขณะที่เรามีงานวิจัยชัดเจนว่าเราสามารถเพิ่มความยาวเทโลเมียได้นะแล้วก็ทําให้กลับไปหนุ่มสาวอีกทีนอกจากผิวพรรณสวยงามขึ้นแล้วคุณภาพชีวิตก็ย่อมจะดีขึ้น เป็นไปได้ไหมในฐานะนักวิจัยที่อาจารย์คนพบข้อมูลเนี่ยคนไทยเราเนี่ยคะ่ะจะอายุยืนถึง100ปีไม่ใช่1 0,000ปีเกือบจะ1 0 0่ืนปีแล้วนะคะ100ปีนะคะโดยที่ยังแข็งแรงมีความสุขได้ครับ,รบเวลาเข้าสู่สววตั้งแต่60ขึ้นไปเนาะค่ะค่ะร,ร่างกายของเราจะมีการเสื่อมถอยนะครับจากโรคเสื่อมทั้งหลายนะครับภูมิคุ้มกันของเราจะลดลงไปแล้วโอกาสของการเกิดโรคโดยเฉพาะยิ่งมะเร็ง มักจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิน65คะนะครับดนั้นโรคมะเร็งก็เป็นโรคที่ทําให้คนเสียชีวิตมากที่สุดโรคหัวใจโรคสตโตรกนะเส้นเลือดในสมองแตกสมองเสื่อมนะอลไซเมอร์โรคต,ตาโรคไตสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับอายุไขของเรานะครับ หนุ่มๆสาวๆมักจะไม่เคยได้ยิน mm hmm. แต่เมื่อถึงสบอแล้วมักจะเกิดขึ้นนะครับในขณะที่เรามีงานวิจัยชัดเจนว่าเราสามารถเพิ่มความยาวเทโลเมียได้นะแล้วก็ทําให้กลับไปหนุ่มสาวอีกทีนอกจากผิวพรรณสวยงามขึ้นแล้วคุณภาพชีวิตก็ย่อมจะดีขึ้นเทโลเมียยาวขึ้นก็ทําให้เป็นหนุ่มสาวเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตสุขภาพของเราก็กลับเป็นหนุ่มสาวอีกทีไม่มีข้อโต้เถียงเลยๆเข้าใจง่ายๆ จากการที่เราสามารถที่จะกระตุ้นภูมิการโดยใช้าะนยิ่งคิวร์เลตีเซลซึ่งเป็นเซลล์อัศวินในการจัดการกับเซลล์ติดเชื้อและก็เซลล์มะเร็งและขณะเดียวกันก็เพิ่มความยาวเทอเมียทําให้คุณภาพชีวิตกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึง่งแล้วก็โรคที่ควรจะเกิดขึ้นจากความเสื่อมของอายุไขที่เพิ่มมากขึ้นมันก็จะหายไปด้วยย่อมจะทําให้เรามีอายุยืนถึงเมื่อกี้หมอบอกว่าหมื่นปีอันนั้นคงไม่ได้นะ,ะร้อยปีเนี่ยผมว่าเป็นความฝันันเลย ด้วยเหตุที่ว่าเราเข้าใจว่าเราสามารถทําให้ถึงร้อยปีได้โดยที่มีคุณภาพชีวิตชัดเจนเราจึงได้สร้างสโลแกนสังคมชีวีร้อยปีมีสุขนะ,ะโดยนักวาทกรรมวัฒนชีวาของเรา